สวัสดีครับพี่น้องชาติพันธุ์และพี่น้องไทยและชาวกะเหรี่ยงทุกท่านครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วในตอนเย็นในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบกันเช่นเคยในรายการสถานการณ์การสู้รบกันในประเทศเมียนมาที่ได้เกิดการปะทะกันเป็นประจำนะครับครับผมมีข่าวอยู่สองประเด็นนะครับจะมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องคุณผู้ฟังไปนะครับข่าวก็เป็นข่าวสถานการณ์การสู้รบกันในประเทศพม่าที่ในพื้นที่ภาคใต้และรัฐกะเหรี่ยงนะครับตอนนี้ก็ผมจะพาพี่น้องมาที่ภาคตะกายก่อนก่อนนะครับในพื้นที่ภาคตะกายที่ลงมาทางกะริเมียวนะครับก็ได้มีไผ่กองทัพมินอ่องที่ได้ขนขบวนรถขึ้นมาทางภาคตะกายและลงมาทางเยอูนะครับก็ได้ถูกกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่ประจำการตามพื้นที่และรอซุ่มโจมตีต่างๆนั้นก็ได้ทำให้พวกมินอ่องที่ได้เสริมขบวนเข้ามาตามพื้นที่ภาคตะกายนะครับก็ได้ถูกถล่มด้วยลูกระเบิดที่ประดิษฐ์ออกมาเองนะครับทำให้ลูกน้องมินอ่องมีการเสียชีวิตไปอีกสี่รายและบาดเจ็บอีกเป็นจำนวน ยี่สิบห้า รายนะครับกองทัพมินอ่องที่ได้ออกมาทางมงหยานะครับที่จะเข้าไปเสริมทัพที่ในพื้นที่ดาบาดีที่ท่าเรือยักษ์ของกองทัพมินอ่องที่จะไปขนสินค้าต่างๆขึ้นไปทางภาคเหนือของรัฐฉานที่ติดกับประเทศจีนนะครับก็ได้ถูกกองกำลัง พี ดี เอฟ และ เค เอ็น ที เอฟ และ เค ที โอ นะครับเข้าไปซุ่มโจมตีอย่างหนักหน่วงนะครับทำให้ลูกน้องมินอ่องที่ปฏิบัติหน้าที่และประจำการตามพื้นที่และมาตามรถขบวนต่างๆก็ได้ถูกซุ่มโจมตีและกระหน่ำยิงอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้ฝ่ายกองทัพมินอ่องต้องได้หยุดการเดินทางและประสานงานทางเฮลิคอปเตอร์เข้ามาลาดตระเวนและทิ้งระเบิดอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้พี่น้องประชาชนที่ทำเกษตรกรและทำมาหากินในพื้นที่ต่างๆและตื่นตระหนกตกใจพากันหนีออกจากพื้นที่กะริเมียวและในพื้นที่เยอูนะครับกองทัพเมียนอ่องที่ได้ประสานงานไปทางเนปิตอและลงทองมันดาเลนะครับแล้วแถมไปทางภาคเหนือของรัฐสารที่ในจังหวัดลาเจียวนะครับก็คอยเสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่ภาคตะกายนะครับและในจังหวัดลอยก่อนะครับก็ได้ประสานงานไปให้เสริมเฮลิคอปเตอร์เข้ามาเพิ่มอีกสองลำนะครับที่ให้เข้ามาทิ้งระเบิดช่วยในพื้นที่ภาคตะกายและตามแม่น้ำอิดาบดีที่มีกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนรอซุ่มโจมตีกองทัพเมียนอ่องที่พยายามขนอาวุธยุทโธปกรณ์ขึ้นไปเสริมให้แนวหน้าภาคเหนือนะครับกองทัพเมียนอ่องที่ในมันดาเลนะครับที่จะไปเสริมกำลังให้ในภาคตะกายนะครับก็ได้มีครอบครัวหลายๆครอบครัวร้องไห้เป็นห่วงเป็นใยกับกองทัพลูกน้องเมียนอ่องที่จะออกเดินทางไปสู้รบกับกองกำลังกลุ่ม พี ดี เอฟ และ เค เอ็น ที เอฟ และ ซี เอ็น ที โอ นะครับก็ได้มีการร้องไห้และมีการน้อยใจมากนะครับเพราะว่ากลัว กองทัพมินอ่องหรือลูกน้องมินอ่องที่จะปฏิบัติหน้าที่และทำตามคำสั่งนายใหญ่ของลูกน้องมินอ่องไปปะทะกับกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนในพื้นที่ภาคใต้นะครับมีความเป็นห่วงเป็นใยกันเป็นจำนวนมากนะครับพี่น้องประชาชนในพื้นที่รายงานมาว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วในเวลา สิบห้านาฬิกานะครับก็ได้มีเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพมินอ่องที่เข้ามาทิ้งระเบิดตามแม่น้ำอิดาบดีสี่ลูกได้นะครับก็ได้ถูกเฮลิคอปเตอร์ยิงปืนกลลงมาทุกทิศทุกทางและยิงไปอย่างมั่วซั่วและยิงไปตามเรือชาวประมงและฝั่งแม่น้ำอิดาบดีต่างๆนะครับทำให้คนทำมาหากินตามแม่น้ำอิดาบดีต้องได้อพยพออกจากฝั่งและหนีกลับบ้านไปก่อนนะครับในเวลา สิบหกนาฬิกานะครับได้ยินคำสั่งของกองทัพกระจกสมินทุนนะครับสั่งให้ยึดเกษตรกรของพี่น้องประชาชนที่ทำมาหากินตามพื้นที่อิราบดีและในพื้นที่เยอูนะครับแล้วลงมาทางภาคใต้นะครับให้ยึดเกษตรกรของพี่น้องประชาชนทั้งหมดหรือทำลายที่สิ่งปลูกสร้างต่างๆในเกษตรกรพี่น้องประชาชนที่กำลังปลูกสร้างนะครับสั่งลูกน้องมาให้ทำลายทิ้งให้หมดนะครับนี่ครับการกระทำของกองทัพลูกน้องมินอ่องหรือกระจกกมินชนที่ทำกับพี่น้องประชาชนอย่างนี้เป็นประจำนะครับที่ได้กดขี่รังแกข่มเหงพี่น้องประชาชนนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพเมียนอ่องนะครับเป็นฝ่ายคอมมิวนิสต์นะครับไม่สนใจเรื่องของสิทธิมนุษยชนนะครับใครจะดีใครจะเป็นใครจะตายนะครับเขาไม่สนเพราะว่าเขาต้องการผลประโยชน์และอำนาจมากกว่านะครับตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างก็เขาทำลายหมดนะครับเขาไม่สนใจคนเฒ่าเป็นคนแก่และคนที่พูดจาไม่ได้นะครับเพราะว่าการกระทำของลูกน้องเมียนอ่องที่ทำกับพี่น้องประชาชนอยู่ขณะนี้ก็มีการวางแผนให้จัดการพี่น้องประชาชนระดับหนึ่งค่อยไปจัดการกลุ่มติดอาวุธนะครับเราลงมาในพื้นที่กะเหรี่ยงนะครับในพื้นที่ลอยเกาะก็ได้มีการสู้รบกันกับกองทัพลูกน้องมีนอ่องที่ได้บุกโลกเข้ามาในพื้นที่หม่องตอนะครับก็ลงมาช้างน้อยลงมาในหมู่บ้านมัดตีนะครับก็ลงมาทางป่าไผ่นะครับเพราะว่าไผ่กองทัพมีนอ่องที่ได้เสริมทัพเข้ามาในป่าต่างๆก็ได้ถูกกองกำลัง เค เอ็น ที เอฟ และกะเลงกะเลนนีกระหน่ำยิงอย่างหนักนะครับพี่น้องประชาชนที่ประจำพื้นที่และกำลังทำเกษตรกรในเกษตรกรนะครับก็ได้รายงานมาว่ามีกองทัพเมนอ่องทัพขมายา เก้าศูนย์เก้า และ สามสี่สอง นะครับที่เข้าไปกระหน่ำยิงในพื้นที่ของช้างน้อยนะครับก็ได้ทำให้พี่น้องประชาชนตื่นตระหนกตกใจไล่พากันวิ่งหนีลงไปทางนาข้าวเจ้านะครับก็ทำให้พี่น้องประชาชนได้ตื่นตระหนกนะครับและฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่ได้เสริมเฮลิคอปเตอร์เข้ามาลาดตระเวนและทิ้งตามป่าต่างๆที่มีการสงสัยว่ามีคนหลบซ่อนหรือหลบหนีไปอาพักอาศัยนะครับก็ได้ถูกกองทัพลูกน้องเมียนอ่องไล่ทำทำลายหรือกวาดทิ้งทั้งหมดนะครับ ฝ่ายกองทัพมินอ่องก็เข้ามาในมักกะถานะครับก็ได้ขึ้นไปทางภาคเหนือของรัฐฉานนะครับวนไปวนมานะครับทำคอปเตอร์วนไปวนมามีการทิ้งระเบิดลงในพื้นที่กะเหรี่ยงเป็นระยะระยะนะครับฝ่ายกองทัพมินอ่องที่ได้เสริมกองทัพขึ้นมาทางกะเหรี่ยงรัฐกยานะครับก็ได้มีการประสานงานให้เสริมขึ้นมาเพิ่มอีกเป็นจำนวนพันกาบนายนะครับแต่ว่าภายกองทัพมินอ่องที่กำลังจะเพิ่มขึ้นมาก็ได้ถูกซุ่มโจมตีและกระหน่ำยิงอย่างต่อเนื่องนะครับฝ่ายกองทัพที่ขนมาทางรัฐฉานนะครับก็ได้มีการประสานงานทางหมู่บ้านว่าให้ค่อยดูแลและช่วยจับตาดูกลุ่มกะเหรี่ยง เค เอ็น ดี เอฟ และกะเหรี่ยงกะเรนีนะครับที่ได้ปะทะกับกองทัพมินอ่องและมีการวางดักระเบิดต่างๆตามท้องถนนนะครับที่มีการทำลายยานพาหนะของกองทัพมินอ่องเข้ามาในพื้นที่นะครับเรามาในพื้นที่ของเมียวดีนะครับก็ได้มีกองทัพมินอ่องที่ได้เสริมขบวนขึ้นมาเพิ่มในพื้นที่กระเดืองในเลเกเกาะนะครับที่ได้เกิดการปะทะกันหลายวันที่ผ่านมาวันนี้ก็ได้มีการเสริมกำลังขึ้นมาเพิ่มอีกแล้วนะครับฝ่ายกองทัพมินอ่องที่และใช้เฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนตามพื้นที่หมู่บ้านของเลขาวและหมู่บ้านใหม่ต่างๆที่ได้ตั้งตั้งขึ้นมาเลยลงไปหมู่บ้านหยองเลปิ่นและลงทางพัดดูนะครับลงไปท่าสองยางนะครับไล่ใช้เฮลิคอปเตอร์วนไปวนมาสำรวจในพื้นที่ต่างๆที่จะมีเป้าหมายที่ได้วางแผนเอาไว้กับกองกำลังกะเหรี่ยงนะครับฝ่ายกองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู กองพลที่สามและกองพลที่หกก็ได้วางแผนและวางกองกำลังตามพื้นที่และตามชายแดนของเมียวดีต่างๆอยู่แล้วนะครับฝ่ายกองทัพพม่าที่ได้พยายามที่จะปราบปรามกะเหรี่ยงต่างๆที่ติดกับชายแดนไทยนะครับก็หวังว่าให้ยึดค่ายของกะเหรี่ยงให้ได้มากที่สุดภายใน สองพันยี่สิบห้า นะครับผมจะทำอีกรอบนะครับเพราะว่าการวางแผนของลูกน้องมินอ่องก็ได้มีอย่างนั้นนะครับตอนนี้ก็ได้มีการกระหน่ำยิงทุกกองกำลังที่ได้แตกต่างกับกองทัพมินอ่องนะครับที่ไม่ใช่กลุ่มที่ทำผิดกฎหมายนะครับก็เขาจะไม่เห็นด้วยกับมินอ่องนะครับที่เห็นด้วยกับมินอ่องก็เป็นกลุ่มที่ทำผิดกฎหมายและมีการหมายลำให้จับนะครับกลุ่มที่ผิดกฎหมายนี่มีเป็นจำนวนมากนะครับไม่ว่า ยู ดับเบิลยู เอส เอ เค ไอ เอ พี เอส เอส พี พี ที เอ็น แอล เอ อาร์ ที เอ็น แอล เอ นะครับก็อันนี้ก็เป็นกลุ่มหมายดำที่ได้จับตามองที่เขาทำผิดกฎหมายอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนในภาคเหนือของรัฐฉานก็ไม่มีความปลอดภัยนะครับเพราะว่าได้ถูกคอมมิวนิสต์ของกลุ่มที่ทำผิดกฎหมายต่างๆขึ้นมารังแกพี่น้องประชาชนยึดไร่ยึดทรัพยากรของพี่น้องประชาชนทั่วจังหวัดนะครับที่มาในวันนี้เพราะว่าฝ่ายกองทัพมินอ่องก็ไม่สามารถควบคุมได้และมีการปะทะกับกองกำลังต่างๆที่ติดกับชายแดนและมีนายทุนต่างๆที่มาค่อยสนับสนุนกลุ่มติดอาวุธและกลุ่มรักษาความปลอดภัยให้เรื่องของการขุดเหมืองขุดหยกและ ไฟต่างๆนะครับนี่ครับเพราะว่านายทุนของประเทศจีนระดับหนึ่งนะครับที่เข้ามาเกี่ยวข้องในประเทศพม่าส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นนายทุนคนจีนทั้งนั้นนะครับครับสำหรับเรื่องของการสู้รบและการปะทะกันที่ได้เกิดขึ้นที่รัฐกะเหรี่ยงนะครับก็มีการเสริมกำลังขึ้นมาทางเมียวดีและลงไปทางพลูโซนะครับก็มีการเสริมกำลังขึ้นมาอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับทางภาคเหนือแต่ช่วงนี้ยังไม่ยิงกันนะครับตอนนี้ก็ยังตึงกำลังกันอยู่กับกองกำลัง เค เอ็น ยู และ เค เอ็น แอล เอ นะครับและกลุ่มกองกำลัง เค เอ็น ยู เค เอ็น แอล เอ ก็ได้มีหลายๆกลุ่มที่เข้ามาร่วมที่จะเผชิญหน้ากับกองทัพเมียนอ่องที่ได้ขนเฮลิคอปเตอร์และยานพาหนะเข้ามาในพื้นที่ต่างๆนะครับช่วงนี้ก็ฝ่ายกองทัพเมียนอ่องพยายามที่จะขนอาวุธยุทโธปกรณ์และกระสุนปืนใหญ่และปืนใหญ่ต่างๆที่จะมาปักตามเนินเขาต่างๆและจะมุ่งเป้ามาทางหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนที่ติดกับชายแดนไทยนะครับนี่ครับการกระทำของกองทัพเมียนอ่องที่ระวางแผนกับพี่น้องประชาชนที่พักอาศัยและหมู่บ้านต่างๆที่อยู่ห่างจากตัวเมืองต่างๆนะครับก็จะได้ถูกการกระทำของกองทัพเมียนอ่องที่พยายามปราบปรามและฆ่าล้างอยู่เป็นประจำนะครับถึงมาในวันนี้ก็เรื่องของการทะเลาะกันและการปะทะกันไม่สามารถยุติได้นะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพเมียนอ่องนั้นจะเอารัดเอาเปรียบอยู่เป็นประจำนะครับฝ่ายกองกำลังอาวุธต่างๆไม่มีรถถังไม่มีเครื่องบินนะครับเพราะว่าปืนก็ไม่ทันสมัยนะครับยิงเครื่องบินก็มันลงต่ำก็ไม่ร่วงนะครับ กลุ่มกองกำลังต่างๆที่อยากให้ต่างประเทศเข้ามาสนับสนุนเรื่องของอาวุธปืนที่ยิงเครื่องบินได้นะครับแต่ว่าไม่มีประเทศไหนที่เข้ามาสนับสนุนครับครับสำหรับเรื่องของสถานการณ์การสู้รบกันในประเทศเมียนมาที่ได้เกิดการปะทะกันเป็นประจำนะครับในวันนี้ก็ผมขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่านนะครับตอนเย็นนี้ก็ขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ